ดูดวงชาวราศีกุม ครับพ้นวันที่สี่มกรา ข้างหน้าคือนรก เองเดินตรงไปเลย ตรงไปนะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวซ้าย เห็นข้างล่างไหมเดินดำดิ่งลงไป นั่นนะไปนรก โอ้เขาบอกว่าเลี้ยวขวาเดินตรงไป อันนั้นยมทูตนะครับสถานยมทูต เพราะฉะนั้นศัตรูเห็นเป็นแบบนี้นะครับ ครับผมชีวิตหลังความตายเขาเห็นกันแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำคุณงามความดีหรือว่าเราจะทำชั่ว นะครับหมอซันก็เป็นเพียงแค่สะพานบุญให้กับท่านนะ ครับผมแต่ศัตรูของท่านจะเจอแบบนี้ นะครับแต่เราจะไม่ไปกับศัตรูนะ ครับผมครับเราต้องรีบเร่งสร้างคุณงามความดีอย่าให้สุดท้ายท่านยมมาถามว่าทำไมตอนเป็นมนุษย์ไม่ทำก็ผมไม่เชื่อ ผมไม่เห็นนะผมฟังหมอซันแล้วไม่เชื่อ ว่านรกมีจริง นะผมสิ่งเหล่านี้หมอดูนะผมแล้วมันต้องมีมีอะไรบางอย่างศรัทธาถึงเป็นหมอดูนะ นะครับผมมันต้องเจออะไรกันมาแล้วอะนะผมมันต้องเจอมาอย่างหนักใช่หรือไม่นะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาสิ่งเหล่านี้มันมีจริง นะศัตรูหมู่มารคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีจิตใจมันร้อนเป็นไฟ นะพวกนี้ใจมันร้อนนะ ใจมันร้อนดั่งไฟ โอ้โห ร้อนร้อนรุ่มมันกลายเป็นปีศาจมันเป็นอสุรกายข้างหน้าเป็นนรกอีกนิดเดียวอ่ะอีกนิดเดียวอ่ะดวงชะตาของท่านดูกันตกตำแหน่งไฮพิเทศ ผู้มีบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาแต่ดูให้ดีนะ Black and white อีกนิดเดียวนะ บอกไว้ก่อนนะข้างหน้านี่คือนรกนะอีกนิดเดียวไปสวรรค์เอาจะเลือกหนทางนิดเดียวไปสวรรค์นิดเดียวไปนรกอีกนิดเดียวเส้นด้ายบางๆเอง เพราะฉะนั้นท่านเลือกให้ดีครับฝึกจิตให้ดีครับ นะผมฝึกจิตให้ดีนะครับท่านพยายามปฏิบัติธรรมไปครับ นะใครพูดยังไงไม่ต้องสนใจอีกนิดเดียวจะไปสวรรค์อีกนิดเดียวจะไปนรกแล้วครับเส้นด้ายบางๆเองใครจะพูดยังไงปฏิบัติธรรมไม่มีจริงแล้วแต่ไม่ต้องสนใจเราทำไปเรื่อยๆครับเราเชื่อคำสอนของครูบาอาจารย์ของเรา นะครับผมครับหลวงปู่ฤาษีดำหลวงพ่อปานเป็นที่สุดครับผมเราปฏิบัติอย่างเดียวไม่สนใจใครจะพูดยังไงไม่สนผมไม่สนครับอีกนิดเดียวข้างหน้าเนี่ยนรกแล้ว ครับผมครับนรกเห็นกันมาหมดแล้ว ครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ต้องจัดหนักจัดเต็ม ครับถ้าเป็นธุรกิจการงานการเงินนะครับผมก็ต้องรีบรวยเดี๋ยวนี้ รีบรวยรีบเฮงรีบปังรีบประสบความสำเร็จรวยในชาตินี้ไม่ต้องรอรอรวยชาติหน้า รวยในชาตินี้ก็คือคำว่าพอ นะพอแล้วฉันมีพอแล้ว นะมีพอกินพอใช้มันก็รวยแล้วจะเอาอะไรกัน นะผมจะไปรบกับเขาไหมล่ะ เราไม่เอาเป็นคนบ้าพวกนั้นไม่เอาอย่าไปยุ่งกับมัน นะครับผมมันเข้ามาเราก็ป้องแค่ป้องกันตัว นะครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิด ครับในเมื่อดวงชะตาจะเปิดเราก็จะสามารถหลบหลีกเกี่ยวกับคนพวกนี้เข้ามาได้ก็คือศัตรูคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาเดี๋ยวมันจะไปสู่นรก ข้างหน้ามันไปข้างหน้าเป็นนรกแล้ว นะครับผมพวกนี้ตอนนอนนะยังนอนไม่ได้นะ ไฟมันจะลุกอยู่ในจิตใจ ไฟอะไรรู้ไหมไฟอาฆาตแค้นไฟปีศาจ มันจะลุกอะตอนนอนยังจะไปต่อยตีกับเขาพวกนี้ไปนรกนะครับ นะครับผมเพราะฉะนั้นจิตใจต้องฝึก ฝึกให้ไปสวรรค์เราคิดถึงพระองค์ใสลอยสว่างเกิดขึ้นในดวงชะตาเพราะฉะนั้นจิตของท่านการงานการเงินในตำแหน่งการงานหมอซันจะบอกเลยครับกำลังจะบอกว่าท่าน ทำจิตใจให้สบายนะเดี๋ยวรวยเอง ท่านทำงานทำไปเรื่อยๆค่อยๆทำนะวันนี้ฉันทำงานเนี่ยฉันก็ทำมาเรื่อยๆไม่ต้องไปเร่งรีบโอ้ต้องรีบรวยไม่ต้องคนมันจะรวยนะมันจะรวยเอง ค่อยๆทำเดี๋ยวเจ้านายเห็นเองเจ้านายจับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยไปเป็นผู้จัดการใหญ่อุ้ยอันนี้อารมณ์ดีนะเนี่ยไปนู่นเลยผู้จัดการใหญ่ ครับผมเพราะฉะนั้นมันมีตำแหน่งดวงชะตาของคนคุณอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปรีบร้อนทำไฟนรกให้กับตัวเองจิตใจให้เบาบางเข้าไว้มาช่วงนี้เป็นหนี้เป็นสินท่านทำใจเบาๆนะให้ทานไปเรื่อยๆนะอย่าหมดหนี้หมดสินเลยคอยดู ครับถ้าไม่เชื่อหมอซันก็ลองดู นะผมมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จิตใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหารแน่วแน่เอาจริงเอาจังดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ นะครับผมถ้าใดจะดูดวงหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าหนึ่งคำถามสองร้อยบาทเท่านั้น ครับหนึ่งคำถามสองร้อยบาทเท่านั้นนั่นก็งานอาจารย์งานหนึ่งคำถาม เงินอ่าแล้วแต่ท่านนะครับ นะครับผมเงินหนึ่งคำถามท่านก็บอกเลยเดือนเนี้ยดูเดือนเนี้ยบางคนก็ดูสามเดือนเนี้ยก็แล้วแต่ท่านครับดูวันนี้ก็ได้ หมายถึงดูดวงชะตาให้วันนี้นะครับดูดวงชะตาของวันนี้แล้วก็ส่งให้วันนี้แต่ทุกอันหมอซันส่งให้วันนี้อยู่แล้วภายในวัน นะครับผมนะครับผมนะครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาจัดหนักจัดเต็มทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าย้ำนะครับส่งคลิปให้นะเป็นคลิปนะ นะครับผมทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าหรือสแกนโค้ดตรงนี้นะครับผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้นำค่าครูนะทุกอย่างมีครูนะค่าครูไปทำบุญ นะครับผมค่าครูไปทำบุญนะครับนะครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนานะจัดหนักจัดเต็มนะครับผมหมอหมอดูนะ ทำบุญหนักโคตร เราเวลาดูดวงให้คนอื่นโอ้โหยุ่งเต็มไปหมด เราต้องทำบุญเรื่อยๆทำบุญตลอดชีวิตอ่ะไม่มีสิทธิ์เลือกก็ลองหยุดดูดิ ครับผมเนี่ยมันคือหมอดูนะครับผมโชคชะตาของท่านก็ไม่ได้ต่างกันนะถ้าท่านมีปัญหาเยอะท่านก็ทำเยอะทำบุญดิ ทำทำบุญเรื่อยๆเดี๋ยวก็ดีชีวิตก็ดีบุญเนี่ยเป็นปัจจัยสู้ได้ทุกอย่าง สู้คุณไสยมนต์ดำยังบุญยังสู้ได้เลยนะบอกให้ทำบุญเรื่อยๆสินะครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาจัดหนักจัดเต็มท้ายคลิปรับฟังดวงชะตาจะเกิดอะไรบ้าง สวัสดีครับ
ดวงชะตาราศีกุมภ์ประจำเดือนนี้ เดือนนี้ชาวราศีกุมภ์กำลังเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้น เหมือนกับการเดินทางขึ้นเขาที่คุณได้เห็นทิวทัศน์ใหม่ๆในทุกย่างก้าว พลังงานบวกกำลังไหลเวียนเข้ามาในชีวิต โดยเฉพาะในด้านการงานและความคิดสร้างสรรค์ แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่ายเงิน และการสื่อสารกับคนรอบข้าง ด้านการงาน ช่วงเวลาแห่งความก้าวหน้า การงานของชาวราศีกุมเดือนนี้ เปรียบเสมือนต้นไม้ที่กำลังออกดอกบาน หลังจากที่คุณได้ทุ่มเทและอดทนมาอย่างยาวนาน ผลงานของคุณกำลังได้รับการยอมรับมากขึ้น หากคุณเป็นพนักงานประจำ คุณจะพบว่าหัวหน้าหรือผู้บริหาร เริ่มมองเห็นศักยภาพของคุณมากขึ้น อาจได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญ หรือได้เข้าร่วมประชุมที่มีผู้บริหารระดับสูงเข้าร่วมด้วย ตัวอย่างเช่น คุณอาจถูกเลือกเป็นหัวหน้าทีมในโครงการใหม่ที่บริษัทให้ความสำคัญ หรืออาจได้รับโอกาสนำเสนองานต่อหน้าลูกค้าใหญ่ ซึ่งเป็นโอกาสที่จะทำให้คุณโดดเด่น และพิสูจน์ความสามารถของตัวเอง อย่างไรก็ตาม คุณต้องระวังเรื่องการสื่อสารให้ดี อย่าพูดจาตรงเกินไปจนทำให้เพื่อนร่วมงานไม่พอใจ ชาวราศีกุมมีนิสัยชอบพูดตามตรง และมีความคิดเป็นของตัวเอง ซึ่งเป็นจุดแข็ง แต่ในบางครั้งอาจต้องหุ้มน้ำตาลคำพูดให้นุ่มนวลขึ้นเล็กน้อย สำหรับผู้ที่ทำงานอิสระหรือมีธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะกับการขยายงาน ลูกค้าใหม่ๆ จะเข้ามาหาคุณมากขึ้น อาจมีคนแนะนำงานของคุณต่อๆกันไปทำให้คุณมีโอกาสทำงานกับกลุ่มลูกค้าใหม่ ที่ไม่เคยคิดว่าจะเข้าถึงได้ เช่น ถ้าคุณเป็นนักออกแบบกราฟิก อาจได้ลูกค้าที่เป็นบริษัทขนาดใหญ่ติดต่อเข้ามา หรือถ้าคุณขายของออนไลน์ ยอดขายอาจพุ่งสูงขึ้นอย่างไม่คาดคิด ช่วงกลางเดือนถือเป็นจุดสุดยอดของพลังงานด้านการงาน คุณจะรู้สึกมีไฟในการทำงาน มีไอเดียใหม่ๆโผล่เข้ามาในหัวอยู่เรื่อยๆ อย่าลืมจดบันทึกความคิดเหล่านั้นไว้ เพราะบางอย่างอาจนำไปพัฒนาเป็นโครงการใหญ่ได้ในอนาคต อย่างไรก็ตาม ต้องระวังเรื่องความเหนื่อยล้า เพราะคุณอาจทำงานหนักเกินไปจนลืมพักผ่อน ควรหาเวลาชาร์จแบตเตอรี่ตัวเองบ้าง ไม่เช่นนั้นในช่วงปลายเดือน อาจรู้สึกหมดไฟและทำงานไม่มีประสิทธิภาพ ด้านการเงิน ระวังรายจ่ายที่ไม่ได้วางแผนขึ้น การเงินของชาวราศีกุมเดือนนี้ เปรียบเหมือนสายน้ำที่ไหลเข้ามาดี แต่ก็ไหลออกไปเร็วเช่นกัน รายได้ของคุณมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะจากผลงานที่ได้รับการยอมรับในด้านการงาน อาจได้โบนัส ค่าคอมมิชชั่น หรือรายได้พิเศษจากงานอดิเรก แต่ปัญหาคือคุณอาจมีรายจ่ายที่ไม่ได้วางแผนไว้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง ตัวอย่างเช่น เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านอาจเสียกระทันหัน ต้องเสียเงินซ่อมหรือซื้อใหม่ รถยนต์อาจต้องเข้าศูนย์เพราะถึงเวลาเปลี่ยนอะไหล่ หรือมีงานเลี้ยงของญาติเพื่อนที่ต้องไปร่วมงานและซื้อของขวัญ ค่าใช้จ่ายเหล่านี้แม้จะไม่ใช่เงินก้อนใหญ่ แต่พอรวมกันแล้วก็เป็นจำนวนที่ไม่น้อย หากคุณไม่ระมัดระวัง อาจพบว่าเงินในบัญชีลดลงอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่รู้ตัว นอกจากนี้ ชาวราศีกุมเดือนนี้อาจมีอารมณ์อยากซื้อของที่ชอบมากกว่าปกติ โดยเฉพาะของที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือแกดเจ็ตใหม่ๆ เช่น มือถือรุ่นใหม่ที่เพิ่งออกมา หูฟังไร้สายที่มีคุณสมบัติล้ำหน้า หรือคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจ สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนเป็นการลงทุนในตัวเอง แต่ถ้าซื้อหลายอย่างพร้อมกัน ก็อาจทำให้งบประมาณเดือนนี้เกินตัว คำแนะนำคือ ควรจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ชัดเจน ตั้งงบประมาณสำหรับค่าใช้จ่ายแต่ละหมวด และพยายามเก็บเงินสำรองไว้อย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ หากมีของที่อยากซื้อให้หยุดคิดสัก สองถึงสาม วันก่อน ถามตัวเองว่าจำเป็นจริง ๆ หรือเปล่า หรือเป็นแค่อารมณ์ชั่วครู่ วิธีนี้จะช่วยลดการซื้อของแบบหุนหันพลันแล่นได้มาก ด้านการลงทุน หากคุณคิดจะลงทุนในหุ้นหรือกองทุนรวม เดือนนี้ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจ อย่าเชื่อคำแนะนำจากคนอื่นทั้งหมด โดยเฉพาะข้อมูลในโซเชียลมีเดีย ควรหาข้อมูลจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญถ้าจำเป็น อย่าลงทุนด้วยเงินที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวัน ควรใช้เงินส่วนเกินเท่านั้น ด้านความรัก โสด มีโอกาส มีคู่ต้องเข้าใจกันสำหรับคนโสด ชาวราศีกุมที่โสดอยู่จะพบว่าเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจในเรื่องความรัก เสน่ห์ของคุณกำลังเปล่งประกายมากกว่าปกติ คนรอบข้างมองเห็นความมั่นใจและความสามารถของคุณทำให้มีคนสนใจเข้ามาทักทายหรือชวนคุยมากขึ้น โอกาสในการพบเจอคนใหม่มากสูงมาก โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน คุณอาจพบคนที่ใช่ได้ในที่ที่ไม่คาดคิด เช่นในที่ทำงาน ในงานสังสรรค์ของเพื่อน หรือแม้แต่ในร้านกาแฟที่คุณแวะซื้อเป็นประจำ คนที่คุณอาจสนใจมักจะเป็นคนที่มีความคิดแบบเดียวกันคุณ ชอบคุยเรื่องลึกๆ มีความรู้ในเรื่องที่คุณสนใจ อาจเป็นคนที่ทำงานในสายอาชีพที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี วิทยาศาสตร์ หรือศิลปะ แต่ปัญหาของชาวราศีกุม คือบางครั้งคิดมากเกินไป วิเคราะห์ทุกอย่างจนลืมใช้ความรู้สึก หากมีคนเข้ามาจีบ คุณอาจใช้เวลานานในการตัดสินใจว่าจะตอบรับหรือไม่ เพราะกลัวว่าจะผิดพลาด แต่ความจริงแล้วบางครั้งก็ต้องลองให้โอกาสกันดูบ้าง ไม่ต้อง perfect ทุกอย่างตั้งแต่แรก ความสัมพันธ์ที่ดีสามารถพัฒนาไปได้เรื่อยๆ สำหรับคนที่ใช้แอปหาคู่หรือโซเชียลมีเดีย เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์ คุณอาจคุยกับใครสักคนที่รู้สึกว่าคลิกกัน และถ้าทั้งสองฝ่ายพร้อม ก็อาจจะนัดเจอกันจริง ๆ ได้ แต่ควรระวังอย่าหลงเชื่อคำพูดหวานหวานง่ายเกินไป ใช้เวลาทำความรู้จักกันให้ดีก่อน สังเกตดูว่าเขาพูดจริงทำจริงหรือไม่สำหรับคนมีคู่แล้ว ชาวราศีกุมที่มีคู่อยู่จะพบว่าความสัมพันธ์เดือนนี้ อาจมีขึ้นลงสลับกันไปบ้าง บางวันก็หวานชื่นดี บางวันก็ทะเลาะกันเล็กน้อย สาเหตุหลักมาจากเรื่องการสื่อสาร คุณกับคู่ของคุณอาจมีความคิดเห็นไม่ตรงกันในหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องการใช้เงิน การวางแผนอนาคต หรือการใช้เวลากับครอบครัวและเพื่อนฝูง ตัวอย่างเช่น คุณอาจอยากซื้อของที่ชอบ แต่คู่ของคุณคิดว่าควรเก็บออมไว้ก่อน หรือคุณอยากใช้เวลาพักผ่อนอยู่บ้าน แต่คู่ของคุณอยากออกไปเที่ยวกับเพื่อนฝูง เรื่องเล็กๆ แบบนี้ถ้าไม่คุยกันให้เข้าใจ อาจลุกลามจนกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ กุญแจสำคัญคือการเปิดใจฟังกันและกัน อย่าคิดว่าฝ่ายตัวเองถูกเสมอ ลองมองมุมมองของอีกฝ่ายบ้าง แล้วหาจุดกึ่งกลางที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับได้ การประนีประนอมไม่ได้แปลว่าคุณแพ้ แต่มันคือการให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคนที่คุณรัก นอกจากนี้เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการทำกิจกรรมร่วมกัน เช่นไปดูหนัง ไปทานอาหาร หรือทำอะไรใหม่ๆ ที่ทั้งคุณและคู่ของคุณไม่เคยลองมาก่อน การได้สร้างความทรงจำดีๆ ร่วมกัน จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นขึ้น อาจเป็นการเรียนทำอาหารด้วยกัน ไปเที่ยวที่ใหม่ที่ไม่เคยไป หรือแม้แต่การนั่งอ่านหนังสือคู่กันที่ร้านกาแฟ สำหรับคู่ที่กำลังคิดจะก้าวไปสู่ขั้นถัดไป เช่น แต่งงาน ซื้อบ้านร่วมกัน หรือมีลูก เดือนนี้เป็นเวลาที่ดีในการคุยกันอย่างจริงจังเรื่องอนาคต ทั้งสองฝ่ายควรพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาว่าต้องการอะไร กังวลเรื่องอะไร และจะทำอย่างไรให้ฝันของทั้งสองฝ่ายเป็นจริงได้ โดยสรุปแล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกุมมีพลังงานดีในหลายด้าน โดยเฉพาะด้านการงานที่กำลังไปได้ดี แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องการเงินและการสื่อสารในความสัมพันธ์ หากรู้จักใช้จุดแข็งของตัวเอง และหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้น เดือนนี้จะเป็นเดือนที่สวยงามและประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน จงมั่นใจในตัวเอง แต่ก็อย่าลืมฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วย สมดุลระหว่างเหตุผลและอารมณ์ แล้วทุกอย่างจะเป็นไปได้อย่างราบรื่น
ดวงชะตาราศีกุมประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกุมจะได้สัมผัสกับพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ค่อยๆ ปรากฏชัดขึ้นในหลายมิติของชีวิต เสมือนกระแสน้ำที่ไหลเข้าสู่ทิศทางใหม่อย่างช้าๆ แต่มั่นคง คุณจะพบว่าตัวเองกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาที่ต้องใช้ทั้งความคิดสร้างสรรค์ และความยืดหยุ่นในการปรับตัว บรรยากาศโดยร่วมของเดือนนี้เต็มไปด้วยโอกาสที่ซ่อนอยู่ รอให้คุณค้นพบและคว้าไว้ด้วยความมั่นใจและความกล้าหาญ ด้านการงานและอาชีพ ในมิติของการงาน เดือนนี้ชาวราศีกุมจะเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องการการตัดสินใจที่รอบคอบมากขึ้น คุณอาจรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่ที่ทางแยก มีทางเลือกหลายทางปรากฏขึ้นต่อหน้า บางทางดูเหมือนจะนำพาไปสู่ความมั่นคงและปลอดภัย ในขณะที่บางทางกลับมีความท้าทายและเสี่ยงสูง แต่เต็มไปด้วยศักยภาพในการเติบโต สำหรับผู้ที่ทำงานประจำ คุณอาจพบว่าบทบาทหน้าที่ของคุณกำลังขยายตัว หรือมีการปรับเปลี่ยน อาจมีโครงการใหม่ที่ต้องการความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น หรืออาจได้รับมอบหมายให้ดูแลทีมงาน หรือหน่วยงานใหม่ เช่น คุณอาจถูกเสนอให้เข้าร่วมโครงการพิเศษที่ต้องทำงานข้ามแผนก ซึ่งจะทำให้คุณได้พบปะผู้คนใหม่ และเรียนรู้ทักษะที่หลากหลาย หรืออาจมีการเสนอให้คุณย้ายไปทำงานที่สาขาอื่น หรือในตำแหน่งที่แตกต่างจากเดิม ความท้าทายที่สำคัญในเดือนนี้ คือการจัดการกับความคาดหวังจากหลายฝ่าย ผู้บังคับบัญชาอาจมีความต้องการที่สูงขึ้น เพื่อนร่วมงานอาจพึ่งพาคุณมากขึ้น และคุณเองก็อาจมีเป้าหมายส่วนตัวที่ต้องการบรรลุ สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้ที่จะบอกปฏิเสธอย่างสุภาพเมื่อจำเป็น และจัดลำดับความสำคัญของงานอย่างชาญฉลาด อย่าพยายามทำทุกอย่างให้สำเร็จในเวลาเดียวกัน เพราะอาจจะทำให้คุณหมดไฟ และงานที่ทำออกมาไม่มีคุณภาพ สำหรับผู้ประกอบธุรกิจส่วนตัวหรือทำงานอิสระ เดือนนี้เป็นช่วงที่ต้องมองหาช่องทางใหม่ในการขยายฐานลูกค้า หรือพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการ คุณอาจได้รับข้อเสนอความร่วมมือที่น่าสนใจจากคู่ค้าใหม่ หรืออาจมีโอกาสในการนำเสนอผลงานต่อกลุ่มลูกค้าที่ใหญ่ขึ้น อย่าลืมว่าการสร้างเครือข่ายและการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าเก่า มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าการหาลูกค้าใหม่ คำแนะนำสำคัญคือให้ใส่ใจกับรายละเอียดปลีกย่อย โดยเฉพาะในเอกสารสำคัญ และการสื่อสารทางอีเมลหรือข้อความ การผิดพลาดเล็กน้อยอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดที่ใหญ่ขึ้นได้ ใช้เวลาตรวจสอบงานก่อนส่งมอบ และอย่าลังเลที่จะขอความชัดเจนเมื่อมีข้อสงสัย ด้านการเงินและทรัพย์สิน ในมิติของการเงิน เดือนนี้ชาวราศีกุมจะอยู่ในช่วงที่ต้องมีการวางแผนอย่างราบคอบมากกว่าปกติ สถานการณ์ทางการเงินของคุณอาจมีความผันผวนบ้างเล็กน้อย ไม่ได้หมายความว่าจะมีปัญหาร้ายแรง แต่เป็นการเตือนให้คุณระมัดระวัง และจัดสรรเงินอย่างชาญฉลาด รายได้อาจเพิ่มขึ้นจากการทำงานหนักหรือโครงการพิเศษที่คุณได้รับมอบหมาย อาจมีโบนัสหรือค่าตอบแทนพิเศษเข้ามาในช่วงปลายเดือนสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจ ยอดขายอาจเพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากเป็นช่วงเทศกาล แต่พร้อมกันนั้น รายจ่ายก็มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นเช่นกัน มีค่าใช้จ่ายหลายอย่างที่เกิดขึ้นพร้อมๆกัน เช่นค่าของขวัญสำหรับเทศกาลปีใหม่ ค่าเดินทางกลับบ้าน หรือค่าซ่อมแซมบ้านและรถยนต์ที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด เช่น คุณอาจวางแผนซื้อของขวัญให้คนในครอบครัวและเพื่อนฝูงไว้งบหนึ่ง แต่แล้วมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินเกิดขึ้น เช่นรถยนต์เสีย หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านต้องซ่อมหรือเปลี่ยนใหม่ สิ่งเหล่านี้อาจทำให้คุณต้องปรับเปลี่ยนแผนการใช้จ่าย และต้องระมัดระวังไม่ให้เกินงบประมาณที่วางไว้ คำแนะนำสำคัญคือให้ตั้งงบสำรองสำหรับค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดฝันไว้ อย่างน้อย สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้ประจำเดือน เพื่อรองรับสถานการณ์ฉุกเฉิน นอกจากนี้ควรหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายแบบอารมณ์ หรือการซื้อของที่ไม่จำเป็นเพียงเพราะอยู่ในช่วงลดราคา การช้อปปิ้งออนไลน์ในยามดึกเป็นพิษภัยต่อกระเป๋าเงินโดยเฉพาะ ให้รอสักวันและคิดทบทวนอีกครั้งก่อนตัดสินใจซื้อ สำหรับการลงทุนนี่ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมในการเสี่ยงสูง ควรเลือกลงทุนในสิ่งที่มั่นคงและมีความเสี่ยงปานกลาง หากมีคนมาชักชวนให้ลงทุนในโครงการที่ให้ผลตอบแทนสูงอย่างผิดปกติในระยะเวลาที่สั้น ควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ อย่าปล่อยให้ความโลภหรือความกลัวพลาดโอกาสมาบังตาคุณ การจัดการหนี้สินก็เป็นสิ่งที่ควรให้ความสำคัญ หากคุณมีหนี้บัตรเครดิตหรือสินเชื่อส่วนบุคคล ให้พยายามชำระให้มากกว่ายอดขั้นต่ำ เพื่อลดภาระดอกเบี้ยในระยะยาว การวางแผนการเงินที่ดีในเดือนนี้ จะช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้นในปีหน้า ด้านความรักและความสัมพันธ์ สำหรับเรื่องความรัก เดือนนี้ชาวราศีกุมภ์จะพบว่าความสัมพันธ์ต้องการเอาใจใส่และการสื่อสารที่มากขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือมีคู่แล้ว บรรยากาศของความสัมพันธ์ในเดือนนี้มีความอบอุ่นและเป็นกันเอง แต่ก็ต้องการความพยายามในการรักษาและพัฒนา สำหรับชาวราศีกุมภ์ที่โสด เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสในการพบปะผู้คนใหม่ๆ มากขึ้น โดยเฉพาะในงานสังสรรค์ช่วงเทศกาล งานเลี้ยงปีใหม่ของบริษัท หรือการรวมตัวของเพื่อนฝูง คุณอาจได้พบกับคนที่น่าสนใจในสถานที่ที่ไม่คาดคิด เช่นในงานอาสาสมัคร ในชั้นเรียนหรือคอร์สเรียนที่คุณเพิ่งเข้าร่วม หรือแม้แต่ในร้านกาแฟที่คุณแวะเข้าไปบ่อยๆ คำแนะนำสำคัญคือให้เปิดใจและเปิดโอกาสให้กับคนที่อาจไม่ใช่ type ของคุณในแบบเดิม บางทีความรักที่ยั่งยืนมาจากคนที่เราไม่คาดคิดว่าจะเข้ากันได้ อย่าเพิ่งตัดสินคนจากการพบครั้งแรก ให้โอกาสในการทำความรู้จักกันมากขึ้น เช่น คุณอาจพบกับคนที่ดูเรียบง่ายและเงียบขรึมในงานปาร์ตี้ แต่เมื่อได้คุยกันในบรรยากาศที่สงบกว่า กลับพบว่าเขาเป็นคนที่มีความคิดลึกซึ้ง และมีอารมณ์ขันอย่างที่คุณไม่คาดคิด การใช้แอปพลิเคชันหาคู่หรือการนัดพบผ่านเพื่อน อาจเป็นช่องทางที่ดีในเดือนนี้ แต่ให้ระมัดระวังในเรื่องความปลอดภัย พบกันในที่สาธารณะในครั้งแรก และบอกเพื่อนหรือคนในครอบครัวเกี่ยวกับแผนการนัดพบของคุณ อย่าเพิ่งรีบให้ข้อมูลส่วนตัวที่ละเอียดอ่อนแก่คนที่เพิ่งรู้จักกันไม่นาน สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงคือการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน เช่นการสนใจคนที่ยังไม่จบความสัมพันธ์เก่า หรือการเป็นคนที่สามเพราะจะนำมาซึ่งความเจ็บปวดและความผิดหวังในที่สุด มีศักดิ์ศรีและให้คุณค่ากับตัวเอง รอคนที่พร้อมจะมอบความรักที่บริสุทธิ์และจริงใจให้กับคุณ สำหรับชาวราศีกุมภ์ที่มีคู่แล้ว คู่รักที่อยู่ด้วยกันอยู่แล้วจะพบว่าเดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการทดสอบความเข้าใจและความอดทนซึ่งกันและกัน ทั้งคุณและคู่ของคุณอาจมีความเครียดจากงานหรือความกดดันจากฝ่ายครอบครัวทำให้บางครั้งมีความหงุดหงิด หรือทะเลาะกันในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่ตามปกติจะไม่เป็นปัญหา เช่น อาจมีการทะเลาะกันเรื่องการวางแผนการเดินทางในช่วงปีใหม่ คุณอาจอยากไปพักผ่อนสองคนโดยไม่มีใครรบกวน ในขณะที่คู่ของคุณอยากกลับไปพบครอบครัว หรืออาจมีความขัดแย้งเรื่องการใช้จ่ายเงิน คนหนึ่งอาจคิดว่าควรจะประหยัดเพื่ออนาคต ในขณะที่อีกคนคิดว่าควรจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในปัจจุบัน กุญแจสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์ในเดือนนี้ คือการสื่อสารอย่างเปิดโปงและจริงใจ บอกความรู้สึกของคุณอย่างตรงไปตรงมา แต่ด้วยความนุ่มนวล อย่าสะสมความไม่พอใจไว้จนกระทั่งระเบิดออกมาในที่สุด ในขณะเดียวกันก็ต้องเรียนรู้ที่จะรับฟังความรู้สึกและความต้องการของคู่ด้วย พยายามหาจุดกึ่งกลางที่ทั้งสองฝ่ายพอใจได้ การใช้เวลาร่วมกันอย่างมีคุณภาพเป็นสิ่งสำคัญ ไม่จำเป็นต้องเป็นกิจกรรมที่ซับซ้อนหรือมีค่าใช้จ่ายสูง แม้แต่การทำอาหารร่วมกันที่บ้าน การดูหนังที่ทั้งคู่อยากดูมานาน หรือการเดินเล่นในสวนสาธารณะตอนเย็น ก็สามารถช่วยกระชับความสัมพันธ์ได้ สิ่งสำคัญคือให้ความสนใจกับคู่ของคุณอย่างเต็มที่ วางโทรศัพท์ลงและมีสมาธิอยู่กับช่วงเวลานั้น สำหรับคู่ที่กำลังคิดจะก้าวไปสู่ขั้นตอนต่อไป เช่นการมั่นหรือการแต่งงาน เดือนนี้อาจเป็นช่วงที่มีการพูดคุยเรื่องนี้อย่างจริงจัง ให้แน่ใจว่าทั้งสองคนมีความเข้าใจ และมีความคาดหวังที่สอดคล้องกันเกี่ยวกับอนาคต พูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญเช่นการวางแผนครอบครัว การจัดการการเงินและที่อยู่อาศัย เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต โดยรวมแล้วเดือนนี้ชาวราศีกุมจะได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความสมดุล ไม่ว่าจะเป็นความสมดุลระหว่างงานกับชีวิตส่วนตัว ความสมดุลระหว่างการให้และการรับ หรือความสมดุลระหว่างความฝันและความจริง การยอมรับว่าชีวิตไม่ได้สมบูรณ์แบบเสมอไป และมีความผันผวนเป็นเรื่องธรรมดา จะช่วยให้คุณผ่านพ้นความท้าทายต่างๆ ได้อย่างราบรื่น จงเชื่อมั่นในตัวเองและในการตัดสินใจของคุณ เพราะคุณมีสติปัญญาและความสามารถเพียงพอที่จะสร้างชีวิตที่คุณปรารถนา